วันนี้เราจะทำคลิปเดินทางไปเยี่ยมน้องแชงกับลุงเอ็กกันนะครับผมทุกคนผมก็จะอัปเดตให้น้องๆฟังว่าน้องมันก็ดีขึ้นแล้วผมว่านะคือตอนนี้น้องมันสดใสกระพริบตาได้แบบว่าเอออาเอออาอะไรก็คือปกติอะ
จำได้อะพอเราบอกจำได้ไหมก็กระพริบตาให้เรานะ
คือจำจำได้เออใช่
มันรอฟื้นตัวด้วยอะรอทุกอย่างกลับมาแค่นั้นแหละเริ่มพูดได้ละกำลังกำลังแบบอ้าปากพูด
อืมใช่แต่ว่าไม่เท่าไหร่อะไรเออ ใช่เพราะว่า
กำลังแบบพยายามพูดอยู่
ก็จะมี โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้อาจจะเปิดคลิปที่แบบว่าธรรมดาไปหน่อยนะแพร
อืม
เนื่องจากอะไรรู้ไหมเหนื่อยหมดแรงไอ้เหี้ยเล่นสงกรานต์มาสองวันนี่แบบว่าหนักมาก
หมดแรง เพลียมาก
อะไรนะ
เพลียมาก
เพลียมากแล้วก็ปวดขามากแล้วก็เจ็บเจ็บไข่มาก เพราะไข่มันสีกันเพราะไข่มันสีกันช่วงนี้อ้วนอ้วน
อืม
หยอกเล่นก็เอาง่ายๆนะครับผมวันนี้น้องๆอาจจะแบบว่าเสียงผมก็จะแหกก็ตะโกนแหกปากกันเมื่อคืนนะครับผมก็วันนี้เราอยู่ที่โคราชนะต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยมาโคราชทั้งทีเราต้องเจอใครรู้ไหม
ใคร
เอ็กซ์ สิบสอง น้องแชมเปี้ยนอ่าปกติแล้วก็คือลงหัวโคราชที่ไรน้องๆอาจจะเจอผมทำคลิปอยู่กับไอ้แชมป์บ่อยนะครับผมก็เนื่องจากว่าตอนนี้แชมป์มันป่วยใช่ไหมก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำคลิปเดินทางไปเยี่ยมน้องแชมป์กับลุงเอ็กกันนะครับผมทุกคนเออแต่ว่าตอนนี้ลุงเอ็กเนี่ยได้ข่าวว่าเปิดโรงงานใหม่กะว่าจะไปแบบว่าจะไปทำคลิปซะหน่อยเพราะว่าน้องๆอยากเห็นรถลุงเอ็กใช่ไหมเพราะรถลุงเอ็กเนี่ยเขาขึ้นลำใหม่เว้ยหกเจ็ดชักเดิมผมก็อยากเจอจังเลยไอ้รถตาดงตาดี้อะไรอย่างเงี้ยคือเสิร์ฟได้หมดอะรอรถกูเสร็จก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงโทรก่อนไม่รู้จะรับหรือเปล่านะพ่อได้ข่าวว่าวันนี้พร้อมหรือยังครับ
สวัสดีครับป๋าเฟรม
ลุงวันนี้ลุงเอ็กซ์พร้อมจะไปเยี่ยมไอ้แชมป์หรือยังเนี่ย
เอาบังดี้ไปด้วยนะ
ไม่แล้วตอนนี้ลุงอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ลุงมาดูเรื่องงานรถยนต์
อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่จังหวัดลพบุรี
อ้าวแล้วไหนบอกว่านัดเจอกันที่โคราชสงกรานต์นะครับคุณลุง
ป๋าเฟรมไปงั้นแหละ
นี่ผมจะบอกให้นะวันนี้ผมจะทำคลิปไปเสิร์ฟลุงเนี่ยแต่ลุงไม่อยู่เดี๋ยวผมไปหาแชมป์แทนแล้วกันกะว่าจะชวนลุงเอ็กไปด้วยซะหน่อยจะไปเยี่ยมชมอะไรอย่างเงี้ยอยากไปดูโรงงาน
คือ คือแบบว่ายังไม่อยากแดกป๋าตอนนี้ไงเดี๋ยวป๋าจะนอนไม่หลับช่วงสงกรานต์
โอ้ยไอสัตว์แม่ง
ใช่ไหมบางที่บอกไม่ได้รถเราวิ่งเท่าไหร่
ขิงใช่ไหม รถวิ่งเท่าไหร่ตอนนี้รถวิ่งเท่าไหร่ไหนบอกมาดิ
เร็วกว่ามอเตอร์ จี พี เมื่อคืนอีกอะ
โอ้โห
เมื่อคืนรู้ป่ะ
โอ้โห ขิงไม่หยุดอย่างนี้นี่ผมจะบอกให้นะรถผมมันไม่ได้แรงหรอกเวทเท่ากันนะใส่ได้หมดแหละ มันไม่ได้อยู่ที่ความเร็วของรถมันอยู่ที่หลังพวงมาลัย
มันอยู่กับอะไรมันอยู่กับอะไรมันอยู่ที่อะไร
มันอยู่ที่คนขับมันอยู่ที่คนคุมคันเร่งครับ
อะไร เออ
เออไอหกโอ้โหชักเจ็ดหกชักห้าแม่งก็ไม่ได้เสิร์ฟสักทีนึงไม่ได้เจอกันสักทีเนี่ยอันนี้คือต้องบอกเลยนะว่าผมมายกมาเยือนที่โคราชเนี่ยมีใครไหวไหม อ่ะถามอีก
นี่รู้ว่าเราไม่อยู่กับยกมางั้นแหละแล้วก็จะโดนกระแดกอะไรดีนะ
<laughs> แพรแกเชื่อไหมว่าลุงเอ็กเนี่ยเขาจะโดนเขาเสิร์ฟแน่นอนหกเจ็ดชักเดิมเนี่ยแล้วเมื่อไหร่ของจะมาครับเพราะว่าผมจะจะยกของมาทำที่ลุงเอ็กแหละครับทุกคน
ของผมเนี่ยมาแล้วรอแต่ของป๋านี่แหละ
อ๋อรอของป๋าเหรอ
ของผมเนี่ย
อ่า
ประกอบวันเดียวติดเครื่องไงคือที่ไม่ประกอบเพราะว่ารอว่าป๋าบอกจะทำคลิปก่ อนไง
อ๋อโอ้โห
ไม่งั้นผมก็ประกอบเสร็จแล้วป่านนี้ผมไม่เอาไปขี่ไปเล่นสงกรานต์แล้ว
โอ้ดูท่ะ โอ้โหไม่โคตรหยิ่งเลยและไอ้รถคนเสื้อขาวอะครับเสร็จหรือยัง
สงสัยว่ารถป๋าจะเสร็จนู่นวันน้ำไม่อาบปีหน้า
โอ้โห เหี้ยขิงแรงโพดโอเคเอางี้เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่เดี๋ยวจะไปเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวจะวนไปขอนแก่นด้วยเดือนหน้า
อ่า โอ้
อยู่หรือเปล่าคุณลุงอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่อยู่เขาบอกว่าเขาอยู่รอเสิร์ฟอยู่
โอ้ที่ฝั่งนู้นก็รอเสิร์ฟอยู่เหมือนกัน
ใช่
โอ้ยเฮียมีแต่มีแต่กระถิน
แต่ว่าเขาไม่มีเวทหกเจ็ดอะดิ
อะไรนะ
เขาไม่มีเวทหกเจ็ดไม่ซักกันดิ
ก็ให้เขาขี่ห้าห้ากงห้าเก้าเราเราก็บอกดีครับว่าเราไม่ทำหกเจ็ดเราทำหกสิบชักเดิมห้าเก้าชักเดิมอย่างเงี้ยโมกไปหน่อยดิเขาไม่รู้หรอก
เออใช่ไหม
เออแกผมหงอกจะขึ้นความจำเลอะเลือนแล้วระดับพี่แบงค์ไหนเฮีย
เออ
<laughs> เอางี้เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเยี่ยมแชมป์มีอะไรจะฝากถึงน้องแชมป์ไหมฝากถึงน้องๆด้วย
ก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงเร็วๆ
นะ
แล้วกลับมา อยู่ด้วยกัน
เออ
เดี๋ยวลุงมิวกับบังดี้แล้วก็ทีมงานวันไมคอนสิบเอ็ดสิบสองมีเวลาเดี๋ยวจะไปเยี่ยม
เออได้โอเคลุงงั้นแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมเดินทางก่อน
ระวังโดนลุงแดกด้วยนะ
โอ้ไอจัดเด้อ
แถวโคราชรถมันแรง
นี่ โอเคลุงแค่นี้แหละครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเอาง่ายๆนะทุกคนคือเขาจ้องจะเล่นกูอยู่อ่ะมาตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่หนองกี่กันนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปเป็น vlog นะไม่รู้ว่าอาจจะเข้าเข้าไปถ่ายน้องแชมป์ได้หรือเปล่าแต่แต่ก็น่าจะไม่ได้แหละเพราะดูทรงแล้วว่าน้องมันต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องกันต้องอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น vlog ไปหาเดี๋ยวจะมาเล่าอาการแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเดินทางก่อนเลย let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาถึงบ้านหนองกี่แล้วนี่หนองกี่หนองกี่เขาบอกว่าผมขี่มาใช่ไหมตอนแรกก็นึกว่าอยู่ในเขตโคราชที่ไหนได้ขี่เข้ามาแม่งบอกว่าเห็นป้ายขีดติดไว้นะลมหายใจของชาวบุรีรัมย์โอ้กูงงเลยเอ้าสรุปแล้วคือมันอยู่เขตบุรีรัมย์ใช่ไหมขับรถมาก็งงเหมือนกันนะก็ดูดูเหมือนมันจะใกล้ๆนะขับรถมาแป๊บเดียวก็รู้สึกแบบเอ้า
บุรีรัมย์แหละ ก็ไวอยู่นะ
เปิดแผนที่จะเข้าบุรีรัมย์อยู่แล้วอ่ะ
อืม
เออแต่ว่าก็แถวนี้ก็มีคนเล่นน้ำว่ะ
เขาก็เล่นน้ำกันนะ
เออนี่แล้วก็วันนี้เมื่อกี้เราพักกินข้าวกันผมก็ลืมถ่ายเนาะก็แบบว่าซื้อของมาฝากแม่ด้วยเราซื้อเป็นอะไรนะแพรเราซื้อเป็น
เรากินข้าวแล้วเราว่าข้าวขาหมูมันอร่อยดี
นี่ ใช่
อร่อยไม่พอเราได้เยอะมาก
ข้าวขาหมู อืมข้าวขาหมูบอกเลยว่าข้าวขาหมูร้านนี้เด็ดมากข้าวขาหมูปากโป่งปากโป้งแถว
อ่าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปาก
เออก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากอะไรสักอย่างเออผมก็ไม่รู้ผมแม่งสาดซะ
สาขาโชคชัยหรืออะไรนะ
เออจำไม่ได้แต่อร่อยมากจริงๆได้เยอะด้วยทุกคนก็ใครผ่านแถวโชคชัยไปแวะกินได้นะโอเค
แต่เราแต่ว่าเราไม่ได้ซื้ออะไรมาให้แชมป์หรอกเพราะเราไม่รู้ว่าแชมป์กินอะไรได้บ้าง
ใช่แม่บอกว่าไม่รู้ว่าแชมป์จะกินคือเอาง่ายๆอ่ะเราไม่รู้เรื่องอ่ะเราให้แม่เขาจัดการเรื่องของแชมป์ก่อนส่วนเรามาเยี่ยมเนี่ยเราก็ซื้อของอะไรให้แม่อะไรเออใช่ขอ
อืม ให้แม่แล้วกัน ไปรอหายดีแล้วค่อยกิน
อืมเดี๋ยวขอดูก่อนดิอันนี้ก็ตอนนี้ก็เข้ามาถึงอีกอีกประมาณสิบหกนาทีถึงถึงวัดแล้วก็ต้องโทรหาแม่ก่อนเพราะว่าผมจำบ้านน้องเขาไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตขี่ไปตรงวัดก่อนไปถามทางก่อนนะครับทุกคนไปทีนี้อ่าเดี๋ยวเราตรงมาก่อน
ใช่ใช่
ตรงแล้วบ้านแม่อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย
ฝั่งซ้ายมือไหมซ้ายมือ
อ๋อที่มันเขียนว่าชุมชนซอยคุ้มเนี่ยเหรอแม่ซอยคุ้มแปด
ได้เลี้ยวขวามาเลย
อ่า
มาเลยเดี๋ยวก็เจอบ้านแม่เดี๋ยวแม่ไปยืนรอหน้าบ้านเออมาเลยมาเรื่อยๆเลยแม่ซอยตรงซอยนี่แหละมาเห็นแล้วนี่เห็นแล้วจอดเลยนี่นี่แม่อยู่หน้าบ้านนี่ไม่มาอีกหลังนึง
ไหนอ่ะ
อีกหลังนึงนี่นี่นี่แหละเนี่ยจอดนี่แหละครับครับ
อ๋อโอเคโอเคครับครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมน้องแชมป์ก่อนเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปข้างในนะเพราะว่าคือแชมป์
แม่เขาขอสงวนสิทธิ์
ไม่มันไอ้นี่ด้วยมันเชื้อโรคเชื้อโรคไงเราก็เข้าไปไม่ได้หรอกเราแค่ไปให้เห็นน้องเห็นหน้าเฉย
อืม
เออแล้วก็เดี๋ยวรอเฮียโก้อีกวันนี้เสี่ยโก้กำลังมาเดี๋ยวเรามานั่งคุยกับเสี่ยโก้แทนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเอาของเข้าไปเยี่ยมก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึง เดี๋ยวไปถามแม่ก่อนว่ายังไงแป๊บนึงผมขอคุยกับแม่ก่อน มาแล้วทุกคนไม่ได้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกแดกอะไรอยู่แล้ว
โอ้ยพาหนุ่มมาด้วยว่า
เงี้ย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 
คือกูบอกเลยรถคันนี้คล้ายๆสมัยรถกูกูบอกเลยว่าใครขี่รถคันนี้หน้าตาต้องดี
เออ เฮ้ยแล้วทำไมมันเหมือนรถพี่จังวะพี่หรือว่ารถพี่หรือเปล่า
เฮ้ยนี่มึงไปซื้อรถกูมาปะเนี่ย
หรือว่ารถหรือว่ารถพี่หรือเปล่าพี่คิดว่ารถพี่ไหม
ไอ ไม่ไม่รู้ดิทำไมอ่ะอ่ะแล้วมึงทำไมถามงี้เนี่ย
อ่ะ เหมือนรถพี่ไงมันอาจจะย้อนกลับในอดีตมาก็ได้
เออแต่มันแต่มันก็เหมือนจริงแต่ล้อคนละสีล้อไอ้เหี้ยซิปแอบถอดขายไปแล้ว
เนี่ย
กูก็ไม่รู้ว่าใช่รถกูจริงหรือเปล่าไม่รู้ก็ง่ายๆเลยเมื่อกี้เราเข้าไปเยี่ยมมาแล้วไอโก้มันก็มาหาพี่นะครับไม่เจอกันนานเลยเนี่ยเย็ด
พี่ว่าผมหล่อขึ้นไหม
โอ้
นี่อ่ะ
อ้าวพี่พี่ว่าผมหล่อ
มึงกูต้องถามคำนี้ด้วยเหรอกูถามจริง
พี่ พี่ว่าน้องหล่อขึ้นไหมล่ะ
อ่าหล่อขึ้นหล่อขึ้นหล่อขึ้นดัดฟันด้วยนะดัดฟันด้วยนะ
อ่า ต้องเพิ่มความหล่อนิดนึง
อ๋อต้องเพิ่มความหล่อนิดนึงทำไมอ่ะทำไมถึงต้องเพิ่มความหล่อด้วยคือสาวติดเหรอหรือว่าไงแล้ว
ไม่เดี๋ยวสาวไม่ชอบไง
แล้วสาวที่มันผ่านมาไปไหนหมดแล้วสาวแบบว่าที่เขาคบน้องพงน้องพลอยอะไรเงี้ย
ไม่มีเถอะพี่อย่ามาพูดมั่ว
น้องพลอยที่น้องพลอยก็อยู่ไหนแล้วอยู่อุบล
สาวขอนแก่นนี่หายหมดละมั้ง
เออสาวขอนแก่นก็หาย
ไม่หายมีเก็บไว้อยู่มีในสต็อกไว้อยู่สต็อกไว้อยู่
ไปเก็บไว้อยู่เหรอ น้องลูกตำรวจอีกวะเนี่ย ด่าน้องชื่ออะไรวะแฟนเก่ามันชื่ออะไรมึงจำได้ไหมที่ขอนแก่นน่ะ
ไม่ได้ไม่มี
เขาขาวๆอ่ะชื่ออะไรนะ
มิ้น
ไม่ใช
ไม่ใช่อันนั้น่น้องมิ้นเขาเลิกแล้วหมายถึงน้องอีกคนนึงที่ที่เราไปไปส่งเขาที่บ้านน่ะ
แคทแคทแคท
ที่ก็ อ๋อน้องแคทน้องแคทเออคิดถึงเขาไหมคิดถึงน้องเขาไหม
เออเออ
ไม่คิดถึงหรอก
เนี่ย โอ้ยทำเป็นพูด
ผมเป็นคนทิ้งเขาพี่
เย้
ผมนี่พอผม
หล่อ
หล่ออ่ะไม่ใช่หรอน้องมันหล่อ
โอ้โห เออก็ง่ายๆเลยหลังจากที่เราเข้าไปเยี่ยมน้องแชงแล้วเราอาจจะไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าเราต้องแบบว่าระวังน้องเขาด้วยเผื่อเขาไม่ไม่สบงไม่สบายอะไรอย่างนี้ไม่รู้ว่าฝุ่นฝุ่นมันติดจากกล้องติดจากอะไรเปล่าคือเราก็ไม่ได้แบบมาตั้งใจเอาทรงกระแสอะไรนะก็คือแบบว่าผมก็จะอัปเดตให้น้องๆฟังว่าน้องมันก็ดีขึ้นแล้วผมว่านะคือตอนนี้น้องมันสดใสกับพริบตาได้แบบว่าเอออะเอออะอะไรก็คือปกติอะ
save save แกนิดนึง จำได้อะพอเราบอกจำได้ไหมก็กระพริบตาให้เรานะ
เออจำจำได้เออใช่ก็คือตอนนี้น้องเขายังไอ้นี่อยู่ให้
หาวได้อยู่เราเราเห็นนะหาวอ้าปากหวอเลย
หาวหาวเหออะไรอย่างนี้
มันรอฟื้นตัวด้วยอะรอทุกอย่างกลับมาแค่นั้นแหละ
อืมใช่เพราะว่าน้อง
รอแค่มีแรงเฉย
น้องก็หลับไปเดือนเดียวแต่เขาว่าพูดถึงว่าก็ก็ดีขึ้นนะคือตอนนี้ก็แม่เขาบอกว่าผ่านมากี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนมั้ง
จะห้าเดือนแล้วเข้าห้าเดือนแล้ว
เออก็คือเริ่มแบบเริ่มลุกลุกเขาเรียกว่าลุกลุกจะลุกลุกนั่ง
ลุก เออจะลุกนั่งจะ
ลุกนั่งแต่ว่าไม่เท่าไหร่อะไรเออ
เริ่มพูดได้ละกำลังกำลังแบบอ้าปากพูด
ใช่เพราะว่า
กำลังแบบพยายามพูดอยู่
ก็จะมีพวกไอโก้พวกไอแม็กอะไรอย่างงี้พวกพี่ๆต่างๆเขาก็มาเยี่ยมหมดแล้วผมก็มีโอกาสวันนี้ไงก็เลยว่างเข้ามาก็บอกจะบอกทุกคนน้องๆคนก็ไม่ต้องห่วงผมว่าดูทรงแล้วก็ภายในปีนี้แหละน้ น้องก็เดี๋ยวผมบอกน้องแล้วเดี๋ยวกลับมาขี่รถด้วยกันนะอะไรด้วยกันนะแล้วแม่เขาเล่าว่าน้องดูคลิปตอนแดกผมแล้วขำกิ๊กกิ๊กเสียแต่ยอมไปก่อนเดี๋ยวหายเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันพวก
เฟรมต้องลดความอ้วนให้ทันแชมป์หายนะ
ดูว่าคนอะไรโคตรอ้วนอ่ะดูดิ
เออ
เฮ้ย
พี่เป็นโคตรอ้วนจริง
เขาจะบอกว่าหุ่นสมส่วนไอ้เหี้ยนี่พูด
เอาอะไรมาสมส่วน
เออ
ตั้งแต่มีลูกมีอะไรมาก็ไม่เอาละร่างกงร่างกายไม่เอาละ
เขาเรียกว่ากินกินเป็นเพื่อนลูกกินเป็นเพื่อนลูก
พี่แย่งลูกกินพี่ก็พูดมาเถอะ
หัวทำเป็นพูดเฮ้ยยังไม่หล่อว่ะเฮ้ย
หืม
มันหล่อไปมันหล่ออย่างนี้เนี่ยฮะ
เฟรมก็หุ่นอย่างนี้นะเนี่ย
ก็
อ้าวแต่ก่อนกูก็หุ่นอย่างนี้ถูกไหมเอามึงถามดิตอน
สาวจะได้มีติดตึม
ไม่ใช่
ที่กูลดเหลือแปดสิบอะกูก็หุ่นอย่างนี้
ไม่ใช่
สาวจะได้มี
เออ
ไม่ใช่
เยอะ
ก็ไม่ก็คือไม่อยากนอกไม่อยากนอกใจเมียไงกลัวสาวติดกลัวสาวในเกมติดว่าสาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
FiveM วิ่งติดอยู่เนี่ย
เนี่ยหาเรื่องนะแสดงว่าพี่มีแน่นอนแสดงว่าพี่มีแน่นอน
ๆอืม อืม
ไม่มี
อืม
พี่มี
เอามึงมึงอะหาเรื่องให้กูเนี่ย
เอาแล้วพี่เป็นคนพูดว่าพี่มีแล้วสาว FiveM อ่ะ
ไม่ใช่บอกเธอมีสาวติดไม่อยากมีสาวติดไงมีลงมีลูกแล้ว
เฮ้ยบะซิ่ง
ไอ้บะซิ่งแถวนี้มีอะไรเอาบะแชมป์ออกมาซิ่งอันนี้เขาเรียกว่าแถวไหนเนี่ยแถวแถวคลองน้ำอะไรแพถามดูดิ
เขาเรียกว่า มันเป็นของ
มึงเคยมาเล่นน้ำแถวนี้ไหมเนี่ย
เคยตอนเด็กๆอะเคยดิ
ใช่เหรอมึงก็มาเล่นน้ำเนี่ยนะ
ผมเนี่ยวิ่งข้ามไปนู่นอ่ะเอายิ่งผมกระโดดไปวิ่งข้ามไปนู่นเลยภายในสองนาทีอ่ะ
มึงมึงอยู่ด้วยกันได้ยังไงเดี๋ยวฮะ
จริงไม่ได้ผมไม่ได้อยากแอคหรอกแต่ก่อนผมเดินเล่นเลยผม
เย้ไม่อยากแอคด้วย ใช่เหรอ
เดินเล่นเลยว่ายข้ามเล่นได้เลย
อ๋อ ข้ามเล่นได้เลย
ใช่เลยไม่มีอะไรด้วยถ่วงด้วยแบบชิวๆเลยอะแบบไม่เหนื่อยด้วยผมออกกำลังกายทุกวันไงไม่งั้นผมจะผอมเหรอ
โอ้ โอ้โหวันพูด
ต้องว่าพี่พี่ว่าผมผอมลงไหมอ่ะ
ไม่ได้เจอนายวันพูดไม่หยุดเลยว่ะเฮ้ยเออก็เอาง่ายเลยก็สำหรับในวันนี้ก็มีประมาณนี้ก็คือแบบว่าเป็นคลิป vlog เล่นๆก็จะมาอัปเดตอาการให้น้องก็คือน้องโดยรวมแล้วคือน้องสดใสดีขึ้นอะไรเงี้ย
ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ดีขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมทุกคนก็ลุงเอ็กซ์วันนี้ก็ไม่ได้มาเดี๋ยวลุงเอ็กซ์เขาน่าจะมารอบหน้าก็รอลุงเอ็กซ์เลยแล้วกันทีเดียวผมก็มากะว่าจะมาเล่นเขาเรียกว่าอะไรเล่นโคราชเดือนเดือนทุกสิ้นเดือนอาจจะมาโคราชอาจจะแวะไปขอนแก่นบ้างอาจจะเข้ากรุงเทพไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยมีทริปก็ไปแล้วไม่ได้ไปบ้างไม่ได้ทริปเนี่ย
พักยาวๆพี่
ขอพักหาทำงานหาเงินจิบ
ลุยงานอย่างเดียว
เย้คนมันจะหล่อเนาะ
เออ ลุยลุยงานอย่างเดียว
เออ
เขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัวกำลัง
อะไรนะ
อยาก
เก็บเงินว่า
กำลังเก็บเงินสร้างตัวไงพี่ยังไม่ว่ายืนแอคถ่ายรถอย่างเงี้ยว่าเนี่ยสร้างตัวได้รถกระบะอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้คือจะซื้อกระบะซิ่งว่า
อืม
ไม่
งั้นเถอะ
ไม่ได้ซื้อหรอกอายุกำลังเก็บเงินอยากบวชไงพี่
อ๋ออยากจะบวชนะบวชเมื่อไหร่ก็บอกเดี๋ยวพี่มาเที่ยวหาเมื่อไหร่เออโอเคทุกคนก็อ้าวมึงไม่เกณฑ์ทหารอีกเหรอเนี่ย
ได้ หลังเกณฑ์ทหารอ่ะ ยัง
แล้วแล้วอายุเท่าไหร่ละ
เกณฑ์ปีหน้ายี่สิบ
อ๋อมึงเพิ่งยี่สิบเองเหรอเนี่ย
ใช่
เกณฑ์ปีหน้าอ๋อมึงเกณฑ์เลยไงจับใบดำใบแดงเลยเหรอวัดใจเลย
ใช่ วัดใจเลย
แล้วมึงคิดว่ามึงจะได้ใบดำใบแดงอะ
ผมต้องใบดำอยู่แล้ว
เยสถ้าเกิดสมมติเอาถามตรงนี้เลยถ้าได้ใบดำมึงจะเดินกลับบ้านไหม
ไม่เดินกลับก็เอาใจล้วนๆไปเลยอ่ะผมไม่บนไม่อะไรทั้งสิ้น
เอาไม่บนซะหน่อย
ไม่บนไม่เอา
แล้วแต่โชคชะตาลิขิต
มู มูของ
เอาแต่เอาแต่ชาติต้องการไว้แค่นั้นแหละ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ถ้าชาติไม่ต้องการก็ดีไปก็รอดไปอ่ะ
แล้วถ้าชาติต้องการอ่ะชิบหาย
แต่หุ่นแบบนี้เลยชาติต้องการนะเฟรม
เออเออหุ่นแบบเนี้ย
เดี๋ยวผมไปเพิ่มร้อยยี่สิบ
โอ้
แล้วค่อยลดปีหน้าไง
เฮีย ร้อยยี่สิบมันก็ไม่ได้หรอกมันต้อง
กินอย่างเดียว
มันต้องเท่าไหร่นะมันเกินร้อยสี่สิบเปล่าหรออก
ใช่ไม่ใช่
อกเท่าไหร่ไม่รู้น่ะ
แค่มีพุงอ้วนๆน่ะนะ
อืม
อ่ะอย่างนี้เขาโอ้แต่กูเกณฑ์แล้วไงกูได้ใบ
แล้วพี่ติดไหม
ไม่ติดได้ใบดำไปบนไว้เว้ยทุกคนจะเล่าให้ฟังไปบนไว้ใช่ไหมบอกว่าขอให้ได้ใบดำพอล้วงเข้าไปเสร็จปุ๊บอะไอใบน่ะมันดูดปุ๊บขึ้นมือเลย
สลัดออกไหม
สลัดทำเหี้ยอะไรล่ะก็ดึงขึ้นมาสิมันคือ
เขาเขาบอกนะว่า
เอ้า
ใบดำ
ถ้าใบไหนมันขึ้นเด้งขึ้นมาหาเราแล้วห้ามทิ้งนะ
ใช่
เออเออ
ใช่เหรอแต่บ้านผมเนี่ยเด้งทีละสลัดออกนะแล้วเอาใบใหม่
ใบใหม่นะคือแดงแน่
เอาเข้ามา เออเออใบใหม่คือแดงมึงเอามาเอาทริคไหนมาเนี่ย
ใช่เหรอ อ้าวแสดงว่าคนที่แล้วติดติดแดงไปเลยผมบอกอะ
เหรอ
ได้ใบแดงไปเลย
ใช่ถ้ามันเด้งขึ้นมาแล้วห้ามทิ้งนะ
เออมึงก็หมุนไปก่อนมึงปกติแล้วคือกูไม่กูกูมันอ่าสูตรพี่นะตอนพี่จับสมัยใบดำใบแดงนะพี่ล้วงเข้าไปเลยล้วงเข้าไปปุ๊บกำลังหมุนนิดนึงปุ๊บใบอ่ะมันพึดขึ้นมาในมืออย่างนี้เลยใบปุ๊บ
เอาเออบอกบอกสูตรน้องหน่อยอ่ะบอกสูตรน้องหน่อยอ่ะ ไม่ได้เข้าไปในมือเลย
เออมันเข้ามาเลยเราก็ล้วงไปปกติแหละเดี๋ยวมันเข้ามาเองติดมือเสร็จปุ๊บเราดึงออกมาเลยเอ้า
เฮ้ย ดำ
เออ ดำกูก็ yes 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 คนก็ขำกัน yes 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 อะไรเนี่ยขำเนี่ย
ไม่ผมขอก่อนเกณฑ์อ่ะขออยากมีลูกมีเมีย
อะไร เอา
เอาสิแบบผมติดทหารไม่จะได้ไม่ต้องไปคิดถึงไงคนข้างหลังไง
โอ้ยไอ้เหี้ย
ผมกลัวแบบพี่เห็นไหมทหารลาแฟนอ่ะกลัวได้อกหักไง
โอ้โห
กลัวตัวเองอกหักก็ใช่อะไรหรอก
มึงนี่โกหกหักเหลือเกินแล้วเนี่ยมึงเนี่ยไม่ต้อง
ชีวิตนี้แต่มีแต่อกหักพี่ช่วงนี้ความรักก็ไม่ได้เข้า
โอ้โหเดี๋ยว ความรักไม่ได้คล้องแง้มเออ
พูดแล้วเศร้าอ่ะพี่
โอ้ยเหี้ยก็ง่ายๆวันนี้ก็ถือโอกาสได้เจอน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานโอ้โหหลายปีเนาะปีหนึ่งว่า
ไม่ถึงไม่ถึง
ปีหนึ่งว่าวะ
กับปี
เกือบปีเออก็ไม่ได้เจอกันนะครับผมก็เอาง่ายๆเลยก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมันด้วยน้องมันแข็งแรงปลอดปลอดภัยปกติทุกอย่างดีทุกอย่างอ่ะเออก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้
สิ้นปีอาจจะหาย
สิ้นปีหายแน่นอนเพราะว่าคือน้องมันพร้อมแล้วผมว่าอีกสองสามเดือนมันก็มันก็ได้ได้เดินได้อะไรแล้วล่ะแต่ว่าคือถ้าจะถามว่าไปขี่รถด้วยกันอีกผมว่าประมาณสิ้นปีน่าจะได้น่าจะได้ไปขี่แล้ว
เอ้ยแต่แม่แชมป์เขาดีนะเขาบอกถ้าลูกแม่เริ่มเดินได้นั่งรถเข็นหรืออะไรได้นะแม่ก็ถ้ามันอยากไปดูเขาแข่งรถแม่ก็จะพาไปแม่ว่า
ทำไมอ่ะ เออ
จะพาไปดูเลย
อย่างงี้
จะพาไปดูแข่งรถด้วย
เออเออแม่เขาบอก
ของเออของจริงอ่ะ
ถึงยังไม่หายดีแต่ว่าอยากไปอ่ะแต่ว่าตัวเองแบบเริ่มนั่งได้แล้วเลยแม่จะพาขี่รถไปดูถึงที่เลยอยากไปไหนบอกเลยเดี๋ยวแม่พาไปแม่ว่าอย่างเงี้ย
เออ เออ นี่ไงไปก็สิ้น ก็สิ้นปีบุรีรัมย์นี่ไงสิ้นปี เอ็น จี โอ นะครับทุกคนก็คลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้พี่ก็มาหาน้องๆให้ดูแล้วนะครับผมทุกคนก็วันนี้ไปละ see you again goodbye ไว้เจอกันใหม่
เจอกันครับ
อ๋อแชมป์รีบๆหายสิ้นปีเรามีนัดกันที่ทะเล
yes เออ สิ้นปีไปทะเลขี่ทิป